สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านไปรู้จักกับโรงเรียนต้นแบบรถรับส่งนักเรียนปลอดภัยค่ะ เป็นภารกิจที่สร้างขึ้นนะคะโดยสสส กับภาคีเครือข่ายค่ะ เพราะว่าต้องการที่จะสร้างความปลอดภัยในชีวิตให้กับเด็กนักเรียนที่โดยสารรถรับส่งนักเรียนค่ะ
จากข้อมูลการเฝ้าระวังของศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน และเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคระบุว่า ปี 2565 มีอุบัติเหตุทางถนนและความไม่ปลอดภัยกับรถรับส่งนักเรียนถึงปีละ 30 ครั้ง ในขณะที่ปี 2567 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม เกิดอุบัติเหตุกับรถรับส่งนักเรียนไปแล้ว 15 ครั้ง เสียชีวิต 1 คนและบาดเจ็บ 153 คน เพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุและความสูญเสีย สสส และภาคีเครือข่าย ร่วมกันจัดทำโรงเรียนต้นแบบ รถรับส่งนักเรียนปลอดภัยนำร่องใน 4 ภูมิภาค สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส และภาคีเครือข่าย จึงสานพลังขับเคลื่อนโรงเรียนศูนย์เรียนรู้เพื่อรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย เปิดเวทีสร้างความเข้าใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การจัดการที่ปลอดภัยระหว่างโรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เห็นถึงความสำคัญในการคุ้มครองสิทธิผู้ใช้บริการ และพัฒนาระบบบริการคุณภาพความปลอดภัย
สสสเองก็ร่วมกับเครือข่ายผู้บริโภคมาตั้งแต่ช่วงปี 2552 แล้วค่ะ โดยที่การเริ่มทำงานเรื่องของการทำให้มีความปลอดภัยในรถโดยสารนะคะ แล้วก็เราทำงานมาพบว่ามีอุบัติเหตุรถนักเรียนค่อนข้างเยอะ อยากให้มีการจัดการเรื่องรถรับส่งนักเรียนปลอดภัยด้วย ปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ร่วมกับสภาผู้บริโภคนะคะที่จะขับเคลื่อนให้มี การจัดการรถรับส่งนักเรียนที่ปลอดภัย วันนี้เองเนี่ยมีโรงเรียนที่สามารถดำเนินการได้ดี มีระบบการจัดการที่ค่อนข้างดีได้ตามมาตรฐานที่ทาง สภาได้ถอดบทเรียนเอามาไว้เนี่ยประมาณ 9 ข้อ แล้วก็ 20 โรงเรียนเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะกระจาย แล้วก็องค์ความรู้นี้ออกไปรวมถึง
สภาร่วมมือกับสสสนะฮะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพทำโครงการความร่วมมือกัน 33 จังหวัดใน 148 โรงเรียน แน่นอนโรงเรียนที่เป็นต้นแบบเนี่ยก็ริเริ่มจากการทำงานเรื่องรถรับส่งนักเรียนนะฮะรูปแบบในแต่ละพื้นที่จะมีความแตกต่างกันจนกระทั่งได้พัฒนาระบบรถรับส่งนักเรียนที่กำหนดให้มีมาตรฐาน 9 ด้านนะฮะอย่างเช่นเรื่องด้านข้อมูลรถที่ต้องมีมาตรฐานระบบการติดตามระบบการตรวจสอบระบบในการที่จะ ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำงานเรื่องรถรับส่งนักเรียนที่ยั่งยืนต่างๆนะฮะและเราก็มีต้นแบบหรือศูนย์การเรียนรู้เนี่ยอยู่ทุกภูมิภาคเราอยากเห็นว่าเด็กนักเรียนควรปลอดภัย 100% ไม่ใช่ไปโรงเรียนแล้วเสียชีวิตจากรถรับส่งนักเรียนหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของสภาเพราะเราถือว่าความปลอดภัยเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคค่ะโรงเรียนเหล่านี้ก็ต้องถือว่าให้ความปลอดภัยเรื่องอุบัติเหตุของเด็กเป็นสิ่งที่สำคัญอุบัติเหตุลดลงแน่นอนค่ะ
โดยหลักเกณฑ์เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนจัดการระบบรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย 9 ด้าน ประกอบไปด้วย 1. มีระบบข้อมูล 2. มีระบบเฝ้าระวังรายงานปัญหาได้ 3. มีระบบการดูแลนักเรียนในรถที่ถูกต้องและทั่วถึง 4. มีการรวมกลุ่มคนขับสร้างข้อปฏิบัติและวางแผนร่วมกัน 5. มีมาตรฐานมีขั้นตอนตรวจสอบสภาพรถและขึ้นทะเบียนกับขนส่ง 6. มีจุดจอดรถที่ปลอดภัยและระบบความปลอดภัยหน้าโรงเรียน 7. มีระบบคณะทำงานและหลักเกณฑ์ 8. มีกลไกการจัดการโดยครูนักเรียนกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง 9. มีคณะทำงานระดับอำเภอหรือจังหวัด ซึ่งโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 จนขณะนี้เป็นหนึ่งในโรงเรียนต้นแบบจัดการระบบรถรับส่งนักเรียนปลอดภัย
จุดมุ่งเน้นก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลักครับก็คือเราจะต้องมีข้อมูลของผู้ประกอบการอย่างชัดเจนนะครับทั้งชื่อคนขับคนดูแลนะครับข้อมูลของทะเบียนรถยนต์ข้อมูลของรถแล้วก็ข้อมูลของนักเรียนของเรานะครับที่เข้าไปใช้บริการกับรถดังกล่าวเบื้องต้นยังไม่มีประวัติความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการใช้บริการนักเรียนนะครับก็เรามุ่งเน้นด้านความปลอดภัยเป็นหลักตอนนี้ก็คือโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับสำหรับโรงเรียนอื่นนะครับที่ต้องการจะทำรูปแบบของการรับรองรถรับส่งนักเรียนนะครับก็สามารถมาดูงานที่โรงเรียนของเราได้นะครับยังไม่เกิดเหตุการเดินทางเนี่ยเป็นไปด้วยความปลอดภัยแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือโรงเรียนได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของการเป็นศูนย์นำร่องนะครับทำให้โรงเรียนอื่นเนี่ยมีความคิดที่จะปฏิบัติตามซึ่งถ้าการรับรองนี้เป็นไปอย่างกว้างขวางเนี่ยจะทำให้กระบวนการรถรับส่งของโรงเรียนหรือการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นครับปลอดภัยมากขึ้น
ทั้งนี้ สสส.ยังเน้นย้ำและหนุนเสริมให้โรงเรียนดำเนินการจัดการหน้าโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย Safety Zone Low Speed และการสำรวจเส้นทางการเดินรถรับส่งของนักเรียน สร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนและบุคลากรที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะหลักในการเดินทางด้วย และส่งเสริมการใช้หมวกนิรภัย เพื่อลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน สร้างความปลอดภัยให้กับเด็กและเยาวชนในการเดินทางไปกลับจากโรงเรียน
สุดท้ายแล้วนะคะแม้มีหลายๆมาตรการค่ะแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือการไม่วางใจ เนื่องจากว่ากรณีของเด็กที่ติดค้างอยู่บนรถนักเรียนแล้วก็ถูกลืมนะคะจนสุดท้ายต้องเสียชีวิตเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็คือมีความวางใจในสถานการณ์จนไม่มีการตรวจเช็คอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็ทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะมาตรการทั้งหมดก็ต้องทำด้วยความไม่วางใจเด็กๆทุกคนจึงจะปลอดภัยค่ะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะกับ Health Connect ค่ะ